ให้แม่ใหญ่สอนนะ
นั่งต่อ
โอเค
นั่งต่อ
โอเคปาดลองทวนซินี่สระอะไร
สระอา
ชี้ แต่ว่าเสียงสั้นกว่าสระอะไรเอ่ย
สระอา
สระอะครับ นี่สระอาอ่านว่าอะไรไม่งั้นพี่ไม่สอนนะ
ตาดี
โอเค เก่งมาก ดออูดู
ดออูดู
ปออูปู
ปออูปู
ออีอี
ออีอี
ปาดมองนะครับกออากา
กออากา
อีกา
อีกา
ปออะปะ
ปออาปะ
ออาอา
ออาอา
ปะอา
ปะอา
นี่สระกออากานี่
กอไก่
สระอะไร
สระ
สระอะ
เอ้ย ตาดูปูเอ้ย
ตาดูปู
ไม่ใช่ ตาปู
ตาปู
นะถ้าปาดเล่นแบบนี้คือต้องอ่านใหม่ ทุกครั้งจะต้องขึ้นมาอ่านใหม่
ไม่เอาอ่ะ
โอเคอ่ะตั้งใจนะก
นอนา
ปูนา
ปูนา
บออู
บออูบู
อ่านว่า
ตออูตู
ขึ้นแล้วนะ ตั้งใจเรียนนะ แล้วเดี๋ยวจะได้สิทธิ์เลย
ให้เด็กกัน
ดออูดู
ดออูดู
อา
กอไก่จอจาน
อะไร
ดอเด็ก
เก่งมาก
ตอเต่า บ
บออะไร
บอใบไม้
อะไรนะ
ปอปลา
แล้วก็อะไรอีก
ออ่าง
เก่งมากปัดจำได้แล้ว อันนี้อ่านตามพี่นะ